โอ้คนสิมาตั้งรับ
นี่ค่ะของรถนายเปิดแล้วค่ะลำดับที่1แล้วค่ะนั่น2แล้วค่ะ อันของเขาเก่าด้วยจ้า
89 89
บอแมนเข้าไปก้อน10ตัวจ้าเลข9จ้า89ไปเลยจ้าของเราออกไปเลยค่ะ ออกไปค่ะไปต่อ ได้เท่าไหร่แล้ว3แล้ว1 2 3 4 อุ้ย52เข้าไปก่อน
พอพันแต่ละจุดน่ะตี
เขาว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยพะนะจะไม่เอาล็อกไหน
แต่งกาย
จะให้แต่งไก่พะนะ
89อ่ะเด้อสมพรนั่นเปิดกระจกออก89อ่ะสัน
จ้าจ้าออกไปแล้วนายออกคันแรกเลย
เปลี่ยนในรถนี่แม่นบ่ตอนแฟนซี่
นายคันแรกเลย
ใช่ไหม
เข้าใจแล้วเนี่ย
ตอนลงไป
บอก
89
นายออกไปแล้ว
89
89ครับ
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่คะ
89
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่คะตอบคำถามก่อน
อ๋อ1 บวก 1
พอดูละงงเลยคำถามพี่งงเลย
ไปเลยนะ
ต่อสองเหลี่ยม
2 2 8 9
พี่ สองเล่น8กับ9
มันเปิดประจกด้วยที่เสียเห็นไหมคนเห็น
ถามใหม่ถามใหม่
เปิดกระจกที่เสียรู้ว่าใครเขารู้อย่างนี้นี่ โอ้ยเสียดายดิไม่ได้ช่วงหนังออกไปเนาะ
เขาได้นั่งคู่กัน
ว่าเขาจะรู้ว่าจะขอยังขาว
วันนี้บัตรเลขอะไรคะ
89ค่ะ
089ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะมาหาโลกแอลที่โลอีกเด้บ่เอาเด้ โลกแอลร้องโลอีกบ่เอาเด้
ลองได้มัน
89บอกต้นหน่อย
89ครับ ครับพี่
89 89 8กับ9
เราจะไม่เข้าไอ้นั่นเขาได้ไหนเราไม่ติดไอ้ข้างๆรถอ่ะ
เข้าอยู่เดี๋ยวอยู่จุด RC แรกเพราะว่ามันลืม เราลืมแล้วก็เขาก็เอาไปให้ค่ะ
ของที่ตัวที่เขาได้แล้ว
ไม่ยากไม่ยากฐานที่หนึ่ง
เจ้าของโสด
ฐานที่หนึ่งเขาเสร็จไงเขาได้เปรียบ
เต็มร้อยได้120
เพราะว่าเขาเอาเบอร์รถเข้าไปแล้วอยู่ฐานหนึ่ง
ย้ายเต็มร้อยเอา120เพราะต้องไปเชื่อแค่แท็กไปใช่อื่นน้ำ
ไอ้ทีนี้นี่ค่ะ
มาฝั่งนี้
รถนำขบวนไปทางคุณ
ครับ
คุณเดคุณเดคุณเดเข้ายัดไปเส้นทางหลัก
ช่วยย้อมช่วยย้อม
จุดแรกท่านสมพรเรา
บ่ได้บ่ได้
ตาม GPS ไหม
เราบอกให้ติดตามด้วยสองโปรตีนสองโปรแบบเข้มข้นปั้นไข่ด้วย
วัดเขาช่องชาติ
แก้วปั่นโอ้ยแบบจุก
วัดเขาช่องขาดติดครับ
วัดเขาช่องชาติไม่ใช่เขาช่องขาด
ช่องชาติ
ช่องชาติ
วัดเขาช่องชาติหนอง
ข้าวไงเขากินหนันโปรตีน
ไกลเนี่ยจุดแรก
จุดแรกไปไกลมากเขาให้อยู่ตรง
เขา
เขาให้อยู่ตรง
ช่องเขา
แล้วทีนี้เราจะเข้าเส้นไหนเนี่ย
เขามีเส้นให้อยู่
วัดเขาช่องชาติไอ้หัวใจเนาะ
มาแล้ว
ช่องชาติ
ไปตาม GPS เนี่ย
จากนั้นก็จะไปภูฝอยลมแล้วมันจะต้องไปตามจุดไถ้างั้นมันจะหลงทางเข้าป่า
ผู้ใดอยากลองเพลงเอาคิดละทีนั่นน่ะไปแล้วบอกว่า3 เดือนพี่จะขอคนนะอุ้ย
ขอจะกินบางแม่ขอจะรถแม่ข่าวเนาะไอ้ตัวนี้
ผู้ใดเรื่องหลายก็มูเก็บค่ารถหลายก็มูเอา
พี่รักจะลองเอา
ผู้ใดบ่ร้องจะเก็บหลายก็มู
พี่ยืมในได้เงินพี่สีรองหลายก็มู
นักร้องกินสีมาสั่น
ก็สิยืมเงินลองเพลงนะ
แย่งซีเขาเลย
วิวดีความเลย
น้ำบางน้ำ
นี่ในลงไปเบื้องน้ำที่คุณเจ๊ กิโลเนาะ
ตัวผู้ถามจะแวะผาสละโสดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่แวะครับเพิ่นสละเมดแล้ว
ไม่สวนจะคนเลย
อยู่ทั้งรถอย่างเดียว เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เป็นความเป็นตายเลยใช่ไหมถ้าแดดออกแล้วไม่ลง
ญาติแดด
ญาติแดด
มาคุ้มค่ากิน
เป็นแม่พายแล้ว
ตรงนี้
เพลงเพื่อชีวิตปะเนี่ยเอาย้ายย้ายเรื่อง
เอ็กซ์จอเอ็กซ์จอ
หน้าไม่อย่างมันงามแค่
สวยเนาะ
เห็นกันหมด
ขอเพิ่นแฟนเด้
มีเสียงโทรเข้า
โอ้โหโนนสังประตูสู่หนองบัวลำพูป้าดคือฉลาดเฮ็ดแต่ว่าเนาะเฮ็ดตกใหญ่เลย ดีดี
จุดชมวิว
จะมีช่องเขาค่ะ ถึงนาทีช่องเขาค่ะ
ไม่ใช่เราวัดเขาช่องชาติไม่ช่องเขาขาด เราไปวัดเขาช่องชาติ
เออทีนี้พองาม
เอาก็คิดว่าอ้อมเหมือนนี่ซื่อๆนี่ดิอ้อมเกินซื่อๆนี่ดิ
เขียนผิดเลย
ตรงนี้ไม่มีจุด ตรงนี้ไม่มีจุด
วัดมันมีวัด
เราไปเราอยู่ไปอ่ะนะ หนองบัวซอ มันไปเบิ่งจุด
ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ
จนก็เห็นหน้า
งามมาเห็นเลยก็จะมานั่ง
ไปไปนั่งเครื่องบินเลย
จากกันไป
ขึ้นมันบ้านไปพี่ ลงไปเยอะแต่มันยังมา
สัญญา ก่อนฉันให้นานๆได้ไหมคือจังคนขาดความอบอุ่นนี่เพลงนี้ เอ่ยคำฮัก คักหลายตอนที่พี่เมา บ่อืดแต่แนวสิเว้าย่องย่อเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินข้าว ในใจคงไม่มีน้อง คงเก็บไว้เพียงสองเรา อารมณ์ดีจะต้องมีฉัน
เอามันคือสิหอดไว้แท้
เป็นกับแก้มผสมโซดาให้มาได้ทาง
ย้ายกลับไปอีกเขาสิว่ากินก่อนทอดน้องไข่
เอามาถึงทางเขาหอดไว้
เขาไปกินแหนแดงแหนมเนืองกันเถอะแล้วค่อยกลับมาใหม่
6 กิโลครับ
ที่ใส่ผู้ปล่อยลงบัดนี้เนี่ย
อีกแต่ว่า30 กิโลบนเด้อจ้า
เดเซมาหาเซียวขอเพียวเพียวให้เฮาจับจอง เดี๋ยวสิลืมคนหลอกคือเขาได้285อาชาลีโอจะมาชุดโตงานนี้เฮาใจ เรียกส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนของเที่ยวมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าแต่ย้อนผู้เบาเป็นผู้สาวทำให้รักใคร สมบัติไอ้ลำแก้วคำดอกมาถูกใครหลอกแล้วก็เป็นลายตา ปิดฉากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา
โอ้ยยอมเพียน
ให้บรรหันกันจะมาให้พอเด้อ เฉพาะมือนี้เท่านั้นละ
เราก็รู้จักพอเราก็รู้จัก
เซ มหาเซียวขอเพียวเพียวให้เอาจักจอ เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้285อาชาลีโอจัดมาชัดโตงานนี้เข้าใจ เรียกส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี
เอ้า
เมื่อก่อนเป็นคนขี้เคี้ยวมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าแต่ย้อนผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพัง
ตำแก้วตำแก้วตำจอ
มาดูไงหลอกมันก็เป็นลายตามีจากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา
เดี๋ยวโทรถามมาท่านมาจะให้หนูเส้นไหนบ่เนี่ย มีลายเซ็นพองามนิดกับลายเซ็นพอเฉลียวพองามนิดสมัยพอเฉลียวเป็นนักค้าก็พองามนิดได้เป็นคนเอา
พี่จุ้ยคิดฮอดแม่ฮ่องสอน
กับไอ้
คิดฮอดแม่ฮ่องสอนทางคืนนี่สิ
ใช่ไหม
ใช่
ที่เหลือไม่ต้องมาก็ได้
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวว่าจะไม่ได้ขายสบายจัดการ
เนี่ยคิดเลย
เพราะว่าพี่เลียวบอกว่าอันนี้นะมีงานด่วนแค่นี้เด้อแล้วสิบอกเนี่ยถ้าบอกคุณไม่รู้ไม่มีปัญหาเลยแต่บอกว่าลูกบายยังไม่อยู่ของเขาเนี่ย
ชันมาก
พูดไปจับหรอ ยิ่งถ้าพอ
เขาจึงได้ห้ามว่าให้รถ พ่วงมาแล่นครับ
ลักษณะที่ผมย่านจะเขาขึ้นไปได้จังหวะแล้วรถขวางหน้าครับ
ครับมันสิเสียจังหวะ
อืม
อีเสี่ยวอีเด้เขาก็สิพูดปาดพูดปาดเถอะเนาะ
ผู้ใดล่ะ
เขาขี่CRV เนาะทีมมีทีมหนึ่งอะนะ
ไหนล่ะ
CRV หัวสีขาว
น้องก็เปิดเผยได้ไหมเนาะ
พี่นี่ก็จะเป็นคนรับโม
นี่ติจ้าอาซีหนึ่ง
เออมีอันนี้จุดแรกยา
จุดแรกจุดแรก
โอ้ย
เขาจะได้ที่หนึ่งได้ในข้าวลงไปแม่
เราดูกรรมการเรา
ศูนย์ไปเด้อค่ะศูนย์ซุมแพ้เด้อ
เด้อค่ะเอานี่ไปลงมาทำได้ค่ะเด้อนั่นน่ะเนาะเนี่ยลงไป
เต็ม10ให้12นะ
เต็ม20เอา20เลยใช่ไหมต้องเอาข้าวไปให้ด้วย
เพราะว่ามันต้องเอาไปเฉลี่ยกับทางอื่นอีก
ถ้าตกลงเดี๋ยวจะบอกมาจะเป็นตัวแทน
มันเปิดช่องทางให้น้องดูหน่อยเดี๋ยวน้องโชเฟอร์ดูมันมีเส้นทางอยู่
สตาร์ทเลยค่ะ let's go เลย
มันจะมีน่ะถ้าเราหลงทางมันจะไปเส้นทางออฟโรดเด้อเราไม่หลงทางอีกประมาณเกือบ60โล
เปิดอิสรีเห็นแล้วเราติดค่ะ
โอชน
อิสรีเห็นแล้วเลย
มันจะมีเส้นทางหนึ่งไปออฟพวก
สิริพาไปตกน้ำไต่กับมีเด้อวันดี
เออแม่
ชิลิหลงทางค่ะ
สิริพาไปตกน้ำไต่
แล้วเขาก็ไปน้ำคนคนนี้นะ
ทางนี้เท่านั้น
ใช่อย่าหลงทางอย่าออกนอกเส้นทาง
ถ้าเราเส้นทางเราจะเสียเวลา
สิริพยายามแล้วค่ะ
สิริไม่รู้ทาง
สิริโล
อันรู้ว่าผมเพื่อนในซอกไปผู้ของเป็นน้ำ
คิดอีกเรื่อง
อุ้ยขนาดมองนี้บ่ adventure ด้วยเนี่ย
ตาเท่าแล้ว
หัวคอนเลย
อ๋อพาพอสมตอนนี้พาพอ
เขาสิว่าเขาบอกยาย
พาพอสมพรมาดูสวนยาง
ดูที่ก่อนนะคะ
2 ไร่นะคะว่าสมควร
2 ไร่ตรงนี้นะคะของพอสมพรท่าเยี่ยมค่ะนี่จะดูขวามือแล้วนะคะ
โอเค
ที่ประกาศขายใช่ไหม
ที่ประกาศขาย
ที่ประกาศขาย
ใส่คนเนาะ
เป็นยังไงเห็นน้ำกันบ่ค่ะพอสมพรแล้วดีซื่อน่ะบาง
เห็นด้วยไหม
เออเห็นด้วยบ่
ถ้ามาข้างหลังมีเพื่อนมาน้ำ
ส่งคืออยู่ได้แปลเตือนเตือนอยู่ได้ละ
กว้างขวาง
เรามาถูกทางอยู่ใช่ไหมคะโชเฟอร์เพื่อนไม่ตามเรามาไหม
ถูกจ้าไปทางนี้นะปล่อยลงนั่นนะแต่ว่าทางนี้ไปยากหน่อยนึง
เพราะว่า
มันไม่มีแบบ
มองทางเข้ามามันมีป้ายบอกอยู่นะครับเดี๋ยวครับ
โซเฟอร์คนตาดีที่เราคนมาเห็นป้ายอยู่ไปเขาอย่างคุยแต่กัน
ทางมันก็จะละหดแบกหมดแล้วจ้า
มันทำมาออฟโรดบ่เนี่ย
จ้า
ไม่มันมีสองทางนะ
ก็จะไปปล่อยลงจ้า มันจะเป็นแบบนี้อีกนานไหม
ประมาณ8 กิโลนะครับ
8 กิโล
บอกว่า
ไปมาสำรวจทาง
นี่สิริว่ายังไงอ่ะพี่ฝากไหมสิริบอกว่ายังไง จะเป็นแบบนี้อีกนานไหม
ชาร์จเหรอน้องสมพร
อีกสักครู่อีกสักครู่
สาวเจ้าค่ะโอ้นี่อย่างมาไฟหน่อยแค่เสียบเอาเสียบเอา
ไอโฟน
มันไปเรือ
ทอดรุ่นต่อรุ่นเอามันก็เป็นแบบเหมือนกันจ้า
ต้องเลี้ยว
มีวัดถ้ำสหายเราไม่ได้เข้า เรามาไม่ถูกทาง
ที่พาลงแล้ว
เขาประมาณว่าถึงทางดีนะเรานอกเส้นทาง
เรานอกเส้นทางเพราะว่า มันมาเห็นอัน4070มันเห็น4075
นี่4075ครับ แต่ว่าไออันเมื่อกี้มัน4070
เราต้องไป4070
น่าจะ4070เราค่อย
เอามาทางตันเลย
เนี่ยที่ว่า
ทับกรุงก็ถูกแล้วไงถ้าตามสัญญาณตัวนี้ แค่9 กิโล
แต่ว่ามัน
มีทางไปต่อครับ
คันว่าตันเข้ากับไปต่อได้
เดี๋ยวปลาเมื่อกี้แหละครับ เดี๋ยวปลาเมื่อกี้แล้วมันจะไปสอดถนนไง
แม่นค่ะแม่น
เดี๋ยวป้าหันมาสิค่ะป้าขึ้น
ครับเดี๋ยวขวาบางคันนะ
ไปแล่นดี
ไปแล่นดีเดี๋ยว
มีสัญญาณจากเบ็ดบาท
เดี๋ยวปลาเมื่อกี้นี่นะครับ
แมนครับ
กำลังชอดอยู่ว่าที่
ผมเข้าใจว่าลงไปเลี้ยวข้างล่างคุณ
กำลังชอด
ทางไปป้าไม่ได้บอกค่ะมันเป็นไปห้วยไปน้องว่าสนุก
บอครับ มันจะเลาะไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปตัดเข้ากับถนน
ทางแต่ถนนใหญ่ป่ะค่ะมันจะเป็นลงน้ำลงทางว่าสนุก
น่าจะบอนะครับ
ทำไมเอเวนเจอร์แค่ตัวนี้
เรื่องเขาเนี่ย
ใครอยู่มีหอเขามาได้มาสิ
ก็ถึงจุดหมายบ่าย 3ไม่ได้พอนาทีถึง6 โมง ไปหาเที่ยวอยู่ครับ
เต้นขาหมู
ไปหาเที่ยวอยู่ครับ
เต้นขาแต่ไปดีจะกิโลละนี่
เอามาผิดเลย
อันนี้อยากรู้แล้วล่ะ
วันนี้ว่าห้องสิเป็นเต็นขาหมูบนหมูบนออก
แต่ซีรีมันออกก็ได้เด้อ
มันเป็นน้ำเป็นมันจะเป็นหนองเป็นห้วยเลยลูก
ก็ต้องไปดองไปถนน
กับถนนใหญ่ค่ะเพราะเสียเวลาดอกนี่ อันนี้เป็นทางออฟโรดจริงๆด้วยที่เรามาน่ะ
เพราะว่าซีรีมันบ่ได้
ที่เป็นบอกไว้นะครับ
ไปทางเส้นหลักก็เขาก็ได้ดอกเขาไปโรงแรมรถจ้าไปโรงแรมรถ
มันต้องเหมาะกับสตรีสวยๆเช่นเขา
เขาจะลงยังอ่ะนะ
เริ่มแบบรางวัลก็ว่า
ที่ว่าขึ้นมาสิได้รางวัลอย่าง
ทองคำอย่างเดียว
เราไปเริ่มถนนใหญ่เลย
มันจะเป็นคือพญาแสงดาวแล้วบ่เนี่ยว่าเอาหัวมาหลังรางวัลอย่างกัน
พวกกันไปเส้นทางไม่น่าบอกว่าสู่หรอกเกิดไปจุด
นี่สำหรับพวกกันออฟโรดจังหวะเนาะ
หน้าคาหน้าอย่าง
เออ
แม่นผ้าไหมนานาคางามเด้อถือความผ่านแม่นนี่จ้ะ แม่นบ่ค่ะ
พ่อบอกคุณไปนั่นคือพ่อว่าอยู่จุดจุดนี้ แต่ว่า
เนี่ยเขาจะมาซอดนี่
ครับ
มาที่นี่ถ้าเขาจะไปภูไฟล้มเขาก็จะเลี้ยวขวา
ครับ
ถ้าเขาบอกเขามันก็เขาเลี้ยวซ้ายครับ
เราจะไปไหมล่ะ
บ่
เข้าอุดรบ่ครับ
ไปเราออกไปภูเขาวาปีเลย
เอาไปยังภูเขาวะ
เราไม่
เราไม่ไปใช่ไหม
ทางนั้นเราจะกลับ
ไปไหมครับภูฝอยลม
ไม่ไป
ไม่ไป
เอาคะแนนไหมล่ะ
เอาคะแนนไหม
เอาโลดเอาโลดมันจะได้ไม่เสียเที่ยว
ไม่เพราะว่าเราไปเสียงคะแนนฐานสองอะเด้
ไปไปไปโลดไปโลด
ไปเลยไปไม่
ไปอุดรเลยนะครับ
ไม่ไปเอาคะแนน
ไปภูฝอยลม
10 กว่ากิโล
เออไปก็
ไปภูฝอยลมไปเอาคะแนนก่อน
ครับอีก10 กิโลเอง
ไปค่ะไปให้มันได้มาเที่ยวก่อนนะ
อุตส่าห์กำลังหยอกว่าบอกบอกน้ำกัน
ทำไมบ่พากันเป็นกษัตริย์เออ
อ่ะ
อันนี้พระตาไป
ข้างหน้านี้กันก็จะมีอะไรบาคาลม
18
ศูนย์ไหนกูว่าศูนย์ไหน
มาน้ำเขาอ่ะคุณจำเนียนนะ
เห็นว่าเอกลักษณ์ศูนย์แหละ
มาฟรีเขาว่าเก็บเงินให้ยายเขาไปเสียเงินดอกยายเขามาฟรีนะเพื่อน
โกนวันนี้นอนโกนเป็นตุ๊กแกหรือเปล่าเป็นโกน
ที่เราสังเกตว่าทำไมไม่ค่อยเห็นมีรถสวนมามี3 คันหรือเขาไม่มา
นั่นน่ะสิ
โอเคมาแล้ว
เขาทำกิจกรรมอยู่เขาอาจจะ หรือว่ากลับก่อนเราสวนมาเพราะว่าเราวันนั้น
เรากำลังหาเหตุผลอ้างอิงว่าทำไมมีแต่เราใช่ไหม
ถ้าไปแล้วเขาเก็บฐานเก็บอะไร
ไม่รู้มีคนมาเขาหลงแล้วเขาจะเก็บฐาน
ทางมันแบบที่จริงมันก็น่าคนกลับไปกลับมานะมันต้องไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ยังย้อนกลับไปอยู่นะโอ้นี่เด็ดสีเสือในเข้าไหนเห็นแล้วนี่เด็ดสีเสือในเข้าสุราษฎร์ตัวนั้นจุดแจ้งเจ้าลงมาเนี่ยแจ้งจุดแจ้ง
นี่เด้เพิ่นอยู่นี่เด้
จุดแจ้ง
คุณน่ะเพิ่นหลายขั้นอยู่ด้วยล่ะ
เขายังไม่เสร็จ
เนี่ยเดียยายยังมีสีสองเนาะ
เราไปทำ
คุณดอกไม้
ผมเบิ่งคะแนนไปก่อนก่อนที่บอกเพิ่นนี่
ทำกิจกรรมไปเอาคะแนนก่อน
ภูฝอยลม
อันนั้นไปเทียงคะแนนอยู่ฐานสองเทียงเขา
พวกเขาก็ไม่ได้ติดป้ายน้ำเขา
นี่เด้เด้
หน้า โอ๊ย ตั้งหลานสาวไว้เพื่อมาพี่
บางอย่างก็บอกก็รอใหญ่บางอย่างก็พิธามาเกินเสร็จแล้วมันมาพาไม่
มีผู้มี
เอาพิธาเด้อเบิร์ดรถเนี่ยพิธาเด้อลูกเคยหลานดิลูกเคยดีเด้อพิธานะลูกเคยหลาน
วนผ่าบ้านตาดไปนี่
ครับ
8 โลเขาแวะบ้านนี่พี่
พิธาจะสั่ง
อะไรครับ
เขาผ่านมานี่
อยู่นะคำน้อยก็ดีอยู่ที่บ้านก็
พี่อันเราผ่านบ้านตาดเราแวะไหว้ พิพิธภัณฑ์ไหม แวะบอ
เราจะผ่านวัดป่าบ้านตาดอยู่ ไปไหว้ไหมคะเขาไปไหว้
เราไปชมเจดีย์
เนาะ
ไปชมเจดีย์หลวงตาเนาะ
ไหว้ให้ถูกหวยก่อน
จุดสุดท้ายอยู่นี่
จ้า
ไปนี่กัน
โอ้ยมันบงจบนะ จบแล้วผมจบซะสวยเลยพี่นก อย่ามาเตะใส่โกเจ้าของอะไรเขาไม่ได้บอกเรื่องเจ้าของอ่ะ เออเอาคุณเจ้าของนี่นะมันจังว่าผิดไทย
มันเหมือนคนว่าวแล้วมาหอดก่อน
กินแล้วต้องมีความสุขกับมันหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วขนาดของนี่
เป็นดารา
ใกล้แล้วกันเถอะ
หน้าตาก็ดีฐานะก็ดี
โอ้นี่เด้โรงแรมน่ะเป็นบ่นี่ละนี่ละนี่ละโรงแรมอ่ะ
นกเปลี่ยนตัวตะกี้
เก่าเก่านี่
ตะกี้นั่นอะไรไม่ใช่เหรอ
บ่เจริญนี่ล่ะเจริญโฮเทลนี่ล่ะ
เทลแต่ไหนแต่ไร
จ้าแต่ประชุมที่แรกแล้วไม่ใช่แปลว่าเจริญโฮเทลเนี่ยโอ้
หาหมองจอดกันมาครับ
เหมือนมันเพิ่ง
เขตเขาก็จองก็จะเลื่อน
มันเก่าแต่สมัยพี่30 กว่าปี
มันบ่
มาสาย
จองก็จะเลื่อนด้วย เช่นนั้นเขามาอบรมสองคนเขาบ่ว่าจะเลื่อนอีก
ก็มาอบรมมีที่แต่ว่ามันเก่า
เป็นประเทศจีนมันถูกถิ่มทำไมแล้ว
จะรู้ โอ้ยถ้าแพง
ตัวเขาเช็คคือหน้าหนาวเลย
เขารถอีกตั้งหาก
เนาะ มันควรที่
เอามีจีเทคมาด้วยเหรอคะเนี่ย
มีค่ะ มี